สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข เก้าสิบเก้า ดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยหลังการลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายเปิดประเทศด้วยมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศโดยพื้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวที่มีความพร้อมด้านแหล่งท่องเที่ยวสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่จึงต้องเน้นย้ำให้สถานประกอบการบนเกาะเสม็ดที่ได้รับคำแนะนำจากกรมอนามัยจำนวน เก้าสิบสอง แห่งจาก สองร้อยสิบสาม แห่งปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัด สาม ด้านได้แก่ หนึ่ง COVID Free Environment สิ่งแวดล้อมปลอดภัย สอง COVID Free Personnel พนักงานปลอดภัย และ สาม COVID Free Customer ผู้ใช้บริการปลอดภัยด้วย
หลังจากที่เราเราเตรียมความพร้อมทั้งในส่วนของทีม จังหวัดนะครับทั้งผู้ว่าท่านสาธารณสุขจังหวัดได้ ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในพื้นที่เฉพาะจุดเกาะเสม็ดเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ sandbox ของนักท่องเที่ยว ขณะนี้เราฉีดวัคซีนของประชาชนในเกาะเสม็ดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้ง อาจจะ เข็มสองแล้วก็มีเข็มสามตามไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ ตามมาตรการที่เราได้ตรวจดูภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ ก่อนขึ้นท่าเรือเนี่ยนะครับได้มีมาตรการว่า จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีการฉีดวัคซีนสองเข็มหรือการตรวจ สองเข็มภายในสิบสี่วันนะครับแล้วก็ มีการถ้าไม่มีก็มีการตรวจ เอ ที เค นะครับ แล้วก็มีข้อมูลว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่หายแล้วก็ต้องมีหลักฐานมาแสดง หลังจากนั้นก็เดินทางเข้ามานะครับ ตอน มาขึ้นที่ท่าก็ไม่ไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรแต่ว่าทาง หัวหน้าอุทยานก็ต้องบริหารจัดการร่วมกันในแง่ของมาตรการการเว้นระยะห่างนะครับในการเดินทางเข้าออกการขึ้นท่าเรือนะครับที่ต้องมีการจัดการมาตรการ เว้นระยะห่างแล้วก็มาตรการต่างๆให้มีความปลอดภัย ครับส่วนนี้ เท่าที่ ตรวจด้วยถามประชาชนที่เดินทางมาซึ่งกำลังเดินทางกลับเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยเขามีความประทับใจทั้งในเชิง การให้ความสะดวกด้วยนะครับแล้วก็ในเชิงมีความมั่นใจว่ามีมาตรการที่มีเข้ม ข้นมากพอที่จะเดินทางมาแล้วไม่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังคิดว่าถ้าเราเดินหน้าได้กำกับมาตรการต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ สื่อสารให้นักท่องเที่ยวได้มีความรู้เพียงพอในการเตรียมเอกสารหลักฐานจะมีความสะดวก แล้วก็ไม่ติดขัดในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ เน้นเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการที่รับผิดชอบว่าจะต้องมีความเข้มข้น ในแง่ของการ ตรวจข้อมูลตามเงื่อนไขมาตรการที่กรมอนามัยกำหนดนะครับ ถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยผมยังมีความมั่นใจว่าการเดินหน้าในการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวของเราในแต่ละจุด จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความประทับใจและสร้างความเชื่อมั่นได้ทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเรามีวินัยนะครับในทุกส่วน เราจะสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็เดินหน้าเปิดประเทศในแต่ละพื้นที่ได้นะครับ รวมทั้งในปีใหม่นี้นะครับ ก็จะมีความมั่นใจว่าทำให้การเดินทางในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความปลอดภัยเพียงพอนะครับ มันก็จะเป็นการกระจายรายได้นะครับ และเป็นการท่องเที่ยวของคนไทยทั้งประเทศด้วย แล้วก็ในการเปิดประเทศให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาด้วยครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงปีใหม่นะครับ ขอให้มีความ มั่นใจในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ในนโยบายของรัฐบาล มั่นใจกับการเดินทางในลักษณะการป้องกันตัวเองนะครับ Universal Prevention นะครับ สองก็คือว่าถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับการมาตรการในการตรวจ เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ ในบางพื้นที่เนี่ยนะครับ ขอให้ท่านท่องเที่ยวตามแบบ New Normal นะครับ ไป จนถึงปีใหม่ ผมว่าทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย และมาตรการก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกคนท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยมีความสุขให้ความร่วมมือนะครับ ป้องกันตัวเอง เราจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวไปด้วยกันในในช่วง High Season นะครับ พฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรานี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอ